ธรรมิกถา ก่อนฟ้าสนธยา วันที่ 8 ตุลาคม พ.ศ. 2538 เรื่องอริยวัฑฒิธรรม ตอนที่ 2 โดยพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ
ภรรยาที่แสนดีนั้นตนเองนอกใจ เอากับภรรยาคนปัจจุบันนี้ เห็นภาพนั้นชัดเจน จิตถอนออกมาอีก จึงรู้ว่าโอ้นี้คือกรรม กรรมนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆมันไม่ให้ ผู้ใดเอาเปรียบกันเราทำกับเขาอย่างนั้น เขาจึงทำกับเราอย่างนี้ นั่นเห็นไหมล่ะ ศรัทธามันจะเพิ่มขึ้น เพิ่มว่าบาปมีบุญมีเชื่อแล้ว ทีนี้แกก็เลยมาลุกขึ้นมากรวดน้ำให้อภัยภรรยา ว่าฉันทำกับเธอแต่ชาติก่อนมันรุนแรงพอๆกันไปเถิด สมควร และแกก็มานั่งสมาธิต่อ แกก็บอกว่าได้ยินคำเสียง เทศของครูบาอาจารย์แนะนำว่าไม่ได้ไล่เขาหนีเขาไปเขาเอง แกเขียนมามาก แกก็บอกได้ยินเสียงครูบาอาจารย์เวลาใดขนลุกขนพอง ทำความเพียรต่อไปจนสว่าง ลูกก็บังเกิดดีขึ้น ไม่ร้องไม่ออดไม่อ่อน ต่อมาเมื่อผ่านมาไม่นานเนี่ย รุ่นเดียวกับนายเตี้ย แกบอกว่านั่งสมาธิไปก็ไปเห็นเลข จิตมันสว่างแล้วมันไปเห็นเลขเห็นหวย แต่ได้ยินครูบาอาจารย์ว่านั้นมันอบายมุขไม่ใช่หนทางแห่งอริยชน แกไม่ซื้อเลยสักบาท โทรศัพท์ไปหาพวกเคยค้าขายระดับเงินเป็นล้านๆด้วยกันในกรุงเทพ ทางโน้นเขาซื้อถูกไปกันตั้งหลายล้านแล้วเขาก็ส่งมาให้ สมัยนี้ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่าง ถ้าเราเป็นสภาพเช่นนี้เราจะเชื่อว่าโอ้บาปมันมี บุญมันมี เราทำอะไรลงไปสิ่งที่เป็นบาปกับพ่อกับแม่ ผู้ที่หวังดีต่อเราตลอดนั้น มันจะบาปมากและก็รวดเร็ว เขาเล่าว่าภรรยาของเขา ได้กระทำกับสามีผู้อยู่ในธรรม ไม่นานนัก สามีคนใหม่ก็ผลาญเขาหมดเนื้อหมดตัวแล้วก็ถีบส่งขับไล่สายส่ง เขาก็กลายเป็นคนร่อนเร่ต่อไป เขาว่าสงสารชีวิตที่ไม่รู้จักศีลจักธรรม อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราเชื่ออย่างนี้ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้มันเห็นอย่างนี้ศรัทธามันจะเพิ่ม มันจะเว้นชั่วมันจะทำดีเพิ่มขึ้นอีกเพราะมันเห็นโทษความชั่ว ศีลมันจะเกิดขึ้นเมื่อศรัทธาเป็นรากแล้วมันจะเป็นกำไรเพิ่มเติม เป็นอริยวัฑฒิธรรมชีวีธรรมอันให้กำไรอันประเสริฐสูงสุดแก่ชีวิต ลูกเต้า ไม่ดี พยายามแล้วพยายามอีก ก็ไม่คืนมันดีได้ เราก็อย่าไปเป็นทุกข์อะไรมากนัก ให้เข้าใจเถิดว่านั้นบาปกรรม อาจจะเป็นกรรมเก่าของเราเมื่อก่อน ซึ่งเราจำไม่ได้ในชาตินี้เราไม่ได้ทำเราอาจจะได้กระทำอย่างนั้นแหละกับพ่อกับแม่ของเรามา ลูกคนนี้จึงเกิดมาเป็นลูกชั่วมาทำให้เราเป็นทุกข์ เขาไม่สามารถกลายเป็นคนดีได้อย่างไรนั้นกรรมมันมาเอาค่าหนี้ค่าสินมัน ทีนี้ถ้าเราคิด ในแง่ผลเราก็สรุปกรรมได้อย่างนี้ ว่าอาจจะเป็นผลกรรมของฉันในชาติก่อน ได้ทำกับพ่อกับแม่มาซึ่งจำไม่ได้เอาเถิดชาตินี้เรารับกรรมไม่ต้องเป็นทุกข์ หรือจะสรุปเป็นเหตุ ว่าถ้าชาติก่อนฉันไม่ได้ทำบาปทำกรรมเช่นนี้ กับพ่อกับแม่มาแต่ทำไมลูกฉันเป็นอย่างนี้ถ้าฉันไม่ได้ทำมาก็ถือว่าเป็นเหตุ เป็นการเริ่มต้นปลูกฝังกรรมใหม่ของลูก ที่เขาได้กระทำต่อพ่อต่อแม่เขาจะต้องได้รับกรรมนี้อย่างน่าสงสาร ก็เหมือนชายคนที่กล่าวมา เมื่อเขาเข้าใจว่าเขาเคยทำกับภรรยาเขา ในชาติที่ผ่านมา เขาก็วางใจไม่มีความทุกข์ให้อภัยให้อภัยคนอื่นก็เหมือนให้อภัยตนเองด้วยว่าตนเองได้กระทำลักษณะเช่นนี้มันจะเพิ่มศรัทธาเพิ่มขึ้นเมื่อศรัทธาเพิ่มขึ้น ศีล มันก็จะเพิ่มขึ้นมันจะระวังมากขึ้นเพราะเชื่อแล้วว่าบาปให้ผลบุญให้ผลฉันไม่ปรารถนาสิ่งที่มันชั่วช้าเลวทราม หลังจากนั้นจะพยายาม เว้นชั่วและพยายามกัน ความชั่วพยายามปูฝังความดีจาคะปลดปล่อยอารมณ์ที่คอยกีดกันที่จะไม่ให้เราทำดี มันมีทั้งอารมณ์บางอย่างอยากทำดีมันก็มาขัดขวางจำเป็นต้องจาคะบริจาค อยากทำชั่วก็ต้องบริจาคเองคือจาคะสลัดอารมณ์เช่นนี้ออกไปว่าทำชั่วฉันทำเมื่อไหร่ก็ได้ทำง่ายๆแต่ทำดีไม่อยากทำก็ต้องจาคะอารมณ์ประเภทที่มันขัดขวางออกไป เมื่อสิ่งเหล่านี้ออกไปออกไปความสงบมันมีปัญญามันจะยิ่งเกิดขึ้น สมาธิภาวนาที่เราทำไป ทำไปปัญญาเราเกิดขึ้นถ้ามันสงบบ้าง ถ้ามันไม่สงบเราจะเอาอย่างไร เราเอาความรู้ ถ้าเอาความรู้ไม่ได้เอาความสงบ เอาอะไรความรู้นั่งรู้จักมันอยู่ตรงนี้รู้จักใจตนเองมันคิดอะไรมันฟุ้งอะไรมันปรุงอะไรมันดีอย่างไรมันชั่วอย่างไรอ่านมัน ถ้ารู้ทันมันความสงบก็เกิดขึ้นเอง ความสงบมาหลังความรู้จะเป็นความสงบที่เจิดจ้าด้วยความรู้ขึ้นมาเอง เรียกว่า วิปัสสนังบุพังคมังสมถังภาเวติ เจริญวิปัสสนาเจริญความรู้แจ้ง เป็นเบื้องหน้าไปก่อนสมถังคือความสงบ ก็จะเกิดขึ้นตามหลัง ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่คิดอะไรมากนักจะเอาความสงบมันพอจะสงบได้ก็เร่งทำให้มันสงบ ดูลมหายใจเข้าหายใจออกมันดูยากนักหรือ ดูตรงที่มันสีเข้าสีออกตรงที่มันสัมผัสนี่ดูสิ ไม่ต้องตามเข้าไม่ต้องตามออกเอาละสั้นก็ไม่เอายาวก็ไม่เอามันเข้ามันออกมันเสียดสีกันตรงไหน สร้างความรู้สึกไว้ตรงนี้มากๆเมื่อความรู้สึกละเอียดก็จะเห็นลมละเอียดละเอียดมันก็จะเริ่ม เย็นเย็นเย็นมันจะหนักขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เมื่อมันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นลมหายใจละเอียดเข้าน้อยลงน้อยลง เราก็จะเห็น เมื่อมันเต็มในหัวแน่นเหมือนเป่าลูกโป่งขึ้นมา หลังจากนั้นไม่ต้องดูอะไรเลย เฉยรู้ไอ้ที่มันเฉยเฉยนี่ เปลี่ยนแนวเข้าไปสู่อุปสมานุสติ ตัวนี้ละเอียด ไม่ต้องดูลมไม่ต้องดูอะไร ดูแต่ไอ้เฉยๆ หายใจเข้าไม่ได้คิดอะไรดูนี่มันไม่ได้คิดอะไรนี่สงบ ดูความสงบนิดเดียวก็ให้มันเห็น สันตาปณีตานั่นสงบนั่นประณีต ชั่วช้างพับหูชั่วงูแลบปลิ้นรู้ให้มันเห็นว่านี่สงบนี่สงบไอ้ที่มันไม่วุ่นวายไม่เอา ฉันจะดูแต่เวลามันเฉย ถ้าเห็นอาการสงบนิดเดียวมันจะขยายมันจะขยายมันจะขยาย ลมก็ไม่ดูอะไรก็ไม่ดูทั้งนั้นดูไอ้เฉยๆเนี่ย นิดเดียวก็จะดู อันนี้มันจะขยายเฉยๆเฉยๆขึ้น ดูสิ ทำเป็นไหมอย่างนี้ ถ้าทำอย่างนี้ไม่ถนัดก็มาดูลมตรงมันสีเข้าสีออกสีเข้าสีออกมันเสียดสีกันตรงไหน ถ้าเห็นมันเจิดจ้าขึ้นมันก็ละเอียดลมก็ละเอียดขึ้นแน่นในหัวเต็มไปด้วยลมเหมือนเป่าลูกโป่ง ถ้ามันแน่นตรงนี้ตัวมันก็จะตรงขึ้นความง่วงเหงาหาวนอนก็ไม่มีเห็นนี่สร้างความรู้สึกเป็นเรดาร์พงดูอาการเฉยๆของมัน ไม่รู้จะง่วงเหงาหานอน ไม่มีความคิดจะฟุ้งไปไหนมีแต่อาการตื่นโผล่อยู่อย่างนั้น พอเราปล่อยหน่อยลมหายใจก็หมดไป เห็นแต่อาการรู้ลมหายใจก็เงียบไปหายไปเลยไม่มีลมหายใจเลย หลังจากนั้นมันอาจจะเข้าของมันเองมันจะเกิดอะไรเองมันจะเกิดสว่างไสวลงไปเห็น อะไรต่ออะไรขึ้นมาของเก่าของหลังมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาด ที่ชายคนนั้นเขาบอกว่าเขาไปเห็น เขาและภรรยาเขาในชาติก่อนมันไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาด มันเป็นได้ทุกคนในเนี้ย นี่ปัญญาเหล่านี้ต้องเอามาใช้ต้องแอดชัดต้องปรับปรุงอันไหนมันเหมาะสมสอดคล้องเป็นอุบายที่เหมาะสมกับจริตของเรา บางคนอาจจะไม่ถูกเลยดูลมหายใจแล้วอึดอัดไปหมด สติสัมปชัญญะไม่ละเอียดพอก็เห็นแต่ความทุกข์ แต่ถ้ามันมีพอสติสัมปชัญญะพอดีซะอีกถ้ามันทุกข์ลมหายใจนั้น จะเห็นอริยสัจในตรงนั้น แต่ที่บางคนดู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 ไปมันสะบัดไอ้ช่างหัวมัน มันกระตุกมันสะบัดมันดิ้นมัน ถ้าอย่างนี้ก็เป็นทางของมัน เป็นทางของมันไปตรงนั้นเลยจากนั้นไปมันก็สงบทั้งกายสงบทั้งจิต แต่บางคนดูมันก็ร้อนทันทีหลับตาเข้าร้อนไปทั้งตัว ลืมตาขึ้นก็เบาสบาย แต่พอเริ่มถ้าเราดูลมให้เห็นจริงๆตรงที่มันสัมผัสข้าวต้องมาปล่อยทิ้งมันเลย จะเป็นยังไงก็ช่างมันร่างกายทิ้งแล้วฉันจะเอาแต่ลม ดูลมอย่างเดียว พอดูไปดูไปมันเริ่มจะสงบมันละเอียดเข้ามันแน่น เต็มหัวมด ตัวเดียวไต่เหมือน ตัวเท่ากำปั้น ความรู้สึกมันจะแผ่ขึ้น ทีขึ้น เสียงก็ก๊อกแก๊กดังอย่างใหญ่หลวงเลย ไม่ต้องไปกลัวมันทำไปเลยจากนั้นมันลิบเข้าไปข้างในไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเสียงบรรทัดเสียงอะไรนั่นก็ไม่มี เพียงเล็กๆน้อยๆนี่ก็จะรู้สึกว่าอัศจรรย์พอสมควร มันจะเพิ่มศรัทธาอะไรอะไรขึ้น นี่ แต่บางคนอาจจะมีบุญมากมันเกิดภาวนาแผ่ ดูไปดูไปดูไปมันตัวใหญ่ๆอะไรใหญ่ๆขึ้นแล้วมันก็เย็นเย็น เย็นจนกลัวตายก็อย่าไปกลัวมันมันไม่ตายดอกมันเย็นสมาธิมันเย็นหน้าตายนะบางคน ถ้ามันเย็นอย่างนั้นมันดีเลย ดูไปเลยมันเย็นนั่นก็จะเห็นแต่ความสว่างไสวธรรมดา มันเป็นเรื่องสนุกสนานเพลิดเพลินแหละ เพราะนั้นการที่เรามานั่งสมาธิเดึกๆเดินเดินนั่งนานๆนั่งเพื่อหากำไรห้าอันนี้ มันไม่สงบมันไม่พบศรัทธามันก็ไม่เพิ่มศีลมันก็ไม่เพิ่มมีแต่จะหดลงมีแต่ขาดทุน แล้วก็จะเกิดความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายว่าการบวชของเราการกระทำของเราไม่มีประโยชน์อะไรเสียเวลาก็อยากจะไปสนุกสนานเพลิดเพลินอย่างอื่นขาดทุนอย่างย่อยยับเลย เพราะเหตุนั้นพรรษานี้งบดุลดู ปิดบัญชีลงไหมขาดทุนหรือได้กำไร ถ้ามีศรัทธาเพิ่มขึ้นเชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีมั่นใจในการกระทำว่าเป็นบาปเป็นบุญให้ผลแน่นอน ทีนี้ถ้ามันศรัทธาในตนเองมากว่าจนไม่กลัวว่าจะต้องไปตกนรกหลุมไหน ยมพบาลที่ไหนกล้าเผชิญหน้าได้เลยท่านได้กำไร ศีล สุตาจาคะปัญญามันเพิ่มของมันเอง วัดกันง่ายๆตรงนี้ว่ามันเพิ่มกันไหมศรัทธาเพิ่มกันไหม ถ้าเชื่อว่าบาปมีบุญมีศีลมันเกิดขึ้นความเคารพเชื่อฟังบิดามารดากตัญญูกตเวทีต่อพ่อต่อแม่ต่อพระรัตนตรัยต่อครูบาอาจารย์ไม่ต้องเรียกร้องหามันหลั่งไหลมาเองมันเป็นที่หลั่งไหลออกมาแห่งคุณงามความดี ธรรมห้าประการนี้จึงชื่อว่าปุญญาภิสันทะกุศลาภิสันทะอริยวัตถิธรรม ท่อทานที่หลากหลั่งไหลออกมาแห่งความดีทั้งหลายทั้งปวง เหมือนบ่อน้ำแห่งความดีไหลเอื่อยไม่รู้จักจบ ไม่มีโอกาสที่จะไปทำชั่วอะไรอีกแล้วมันไหลออกมาแต่ความดี กำไรตลอดชาตินี้ก็ปลอดภัย ตายวันนี้ก็ปลอดภัยหมดโอกาสตกนรก ก็ไม่เหนื่อยเปล่าในการพร่ำสอนกัน เป็นนั้นว่าคืนนี้วันนี้ไปตรวจดูว่าขาดทุนหรือได้กำไร ถ้ามันขาดทุนก็พยายามเพิ่มขึ้นไม่ได้ซื้อสักบาทดอก ขอยุติธรรมิกถานี้ลงขอความเจริญงอกงาม ในอริยวัตถิธรรมอันเป็นกำไรอันประเสริฐสูงสุดแห่งชีวิตจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายยิ่งยิ่งขึ้นโดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ